ครับคุณไมค์
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำอ่างนะครับ
พี่อ่าง ครับ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เราเอาต้นกล้านะครับรับต้นกล้ามาลงเลี้ยงดู
ก็คือ
ตั้งแต่เอามาลงได้ประมาณสองอาทิตย์เศษๆเนี่ยดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาตลอดนะครับคุณใหม่ผมอยากให้คุณใหม่วันนี้พาเพื่อนๆในช่องแล้วก็สุขเกษม Channel เข้าไปชมนะครับ
ได้ครับ
พาติดตามครับ
ครับมากันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นกล้าทุเรียนนะครับที่เราดูแลด้วย ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ของดร.กร สุขเกษมนะฮะโดยใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือ เอ่อฉีดพ่นเอ่อต้นกล้านะครับ ตอนนี้ต้นกล้าก็ เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเอ่อมีการแตกใบอ่อนขึ้นมาเอ่อ นะฮะใบเนี่ยฮะใบเป็นใบอ่อน จากตอนแรกนะฮะที่จากครั้งที่แล้ว ที่เรามาทำการถ่ายทำนะฮะใบไม่ได้ขนาดนี้นะฮะตอนนี้เห็นไหมฮะว่า มีการใบอ่อนฮะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ
สังเกตอย่างนี้ครับใบที่เอามาจากต้นกล้าเนี่ยจะมีการตัดใบส่วนใบที่ไม่มีการตัดนั่นเป็นใบที่เกิดใหม่ขึ้นอย่างชัดเจนจะสังเกตได้ครับเนี่ยเดี๋ยวพี่เอซูมดูนะครับนี่ที่เกิดเราตอนเรารับต้นกล้ามาเนี่ยเขาจะมีการตัดปากใบไว้อย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคือใบใหม่ทั้งนั้นแล้วนะครับนี่ดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับในการอนุบาลต้นทุเรียนตรงนี้นะครับก็จะเห็นแนวยาวตลอดนี้ไปนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เราได้มาจากอนุบาลเลยนะครับ อ่าและส่วนอีกชุดหนึ่งครับคุณหมายพาเข้าผู้ชมเข้าไปชมเลยครับชุดหนึ่งครับ ดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับขอเน้นย้ำนะครับ ไม่ได้ใช้สารตัวอื่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งอันนี้ชุดนี้เอามา รุ่นรุ่นโตกว่านะครับจะมีสลับกันนะครับชุดนี้รุ่นโตกว่า
จะสังเกตว่าหน้าใบนี่แบบ แทบจะสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับถือว่าดีมากครับ เราไม่ใช้สารตัวอื่นไม่ใช้ปุ๋ยเคมีชีวภาพปุ๋ยอะไรทั้งนั้นไม่ใช้นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อย่างเดียวนะครับ เป็นการทำให้ดูนะครับทำให้เห็นนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรนะครับว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไม่ใช่แค่เอ่อ เป็นสารบำรุงธรรมดานะครับแต่เป็นสารที่ครอบคลุมดูแลให้เขาเนี่ยตั้งแต่เล็ก ยันโตยันแข็งแรงยันออกดอกออกผลได้นะครับโดยด้วยสารตัวเดียวนะครับ
ก็มันจะช่วยในเรื่องของทำให้รากแข็งแรงด้วยโดยเฉพาะ ต้นที่ยังเป็นต้นกล้าอ่อนๆนะฮะในช่วงเจริญเติบโตเนี่ย
ใช่ครับ เมื่อรากแข็งแรงเขาก็สามารถดูดซึมอาหารได้ดีใช่ครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้ว
ดูสื่อสารได้ดีนะครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยเป็นสารที่ทำให้ ดิน น้ำที่ผสมกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง และก็ตัวของต้นไม้เองมีความสมดุลต้นไม้มีความแข็งแรงรากมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็คือช่วยกันช่วยทั้งเรื่องดินเองด้วยต้นไม้ก็แข็งแรงเองด้วยนะฮะช่วยกันส่งเสริมให้มันได้เติบโตเร็วขึ้น
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ ครับทุกอย่างฟ้องด้วยภาพครับที่รับมาทั้งหมดนะครับ ดูครับ ไม่ใช้สารตัวอื่นนะครับนี่นี่คือภาพที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๊ะนะครับพี่เอ๊ะก็จะซูมให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับว่า มันสวยงามยังไง
ไม่มีต้นไหนตายเลยนะพี่อ่าวเนาะ
ใช่ครับ นี่คือนี่คือความสามารถของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งครับ ขนาดเจ้าของสวนเองเนี่ยยังถามว่าต้นทุเรียนรอดกี่ต้นครับ ท่านวิศวกรพูดแบบธรรมดาครับว่าก็ไม่มีตายนะ ไม่ได้บอกว่ารอดกี่ต้น แต่ไม่มีตายครับ รับมาทั้งหมดจำนวนกี่ต้นนะครับพี่เอ๊ะ ห้าพันต้น ห้าพันต้นครับ นี่ครับ นี่คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ ห้าพันต้นให้เห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับนี่ครับ ไม่ใช่แค่รอดแบบ แบบไม่แข็งแรงครับ รอดแบบมีคุณภาพครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไม่ได้ทำให้แค่มีชีวิตอยู่รอดนะครับ แต่ทำให้ออกดอกออกผลผลิตได้นะครับ นี่คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ พี่น้องเกษตรท่านใดยังไม่มีความ เอ่อเข้าใจใน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง คุณใหม่ครับ สามารถจะรับข้อมูลที่นี่จากไหนได้ครับ ข้อมูลดีๆจาก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ได้ครับของเรานะฮะมีช่อง YouTube ให้ติดตามนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ
ครับ
เออ search ได้นะครับที่ช่อง YouTube คีย์ว่าดรกรสุขเกษมนะครับอาร์ดี
ครับ
สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อ่าเดี๋ยวก็เจอนะครับ
ครับ
เราถ้าเจอแล้วนะครับ เอ่อ คิดว่าทุกท่านน่าจะสนใจนะครับก็ให้ติดตามกด Subscribe นะครับนะครับช่อง
ครับ
YouTube ของพวกเรานะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะโทรสอบถามโดยตรงนะฮะ ทางทีมงานนะฮะเรามีเบอร์นะฮะเบอร์ติดต่อ
ครับ
ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ
ครับผม
โทรเข้ามาคุยกับดรกรโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
ครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้จากพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี